นี่นี่นี่เรานี่
แต่ผมเนี่ยเป็นคนที่มีลูกแล้ว
ครับ
ลูกคุณเนี่ยถ้าเกิดออกมาลูกคุณต้องร้องว่าอะไร
อูแวะ
ไม่ร้องอูแวะ
ร้องอะไรฮะ
ร้องช้างช้างช้างครับ
สุดยอด
เห็นไหม
สุดยอดซึ่งวันนี้นี่คือเพื่อนร่วมทริปของเรานะครับคุณเจมส์ยินดีมากขอบคุณมาก
ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม
เพราะว่าพี่เป๊กไม่ว่าง
ไว้ไว้ไว้กับ
กราบเท้าครับผมวันนี้กราบเท้าคือผมเนี่ยดู ยูทูบ ดูโซเชียลเยอะไปเห็นงานหนึ่งเว้ย Chang Sensory Trails เป็นงานเกี่ยวกับอาหารไทยที่เขาบอกว่าเขาอยากจะเปิดประสาทสัมผัสทั้งห้าของเราเฮ้ยนี่เราจะพาไปเที่ยวลอนดอนครับ
เราไปลอนดอนเหรอไม่ได้ไปลอนดอนเหรอ
ใช่เพราะว่าใครๆแล้วก็ไปลอนดอน
โอ้โหเพลงเฮียนี่มาอีกแล้ว
ลอนดอนละใจดีทุกคนเด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซนละใครทุกคนเราชอบไปลอนดอนชอบไปแล้วชอบไปลอนดอนแต่ว่านี่
ทำไมซุกซนเหรอเรา ชา เออ
ฉะนั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ลอนดอนครับกับเราสองคนแล้วก็ติดตามคลิปเที่ยวอยู่ได้ของเราคลิปนี้ด้วยเปลี่ยนจากพี่เป๊กเป็นเจมส์นะครับ
ครับผม
ขอเดินทางปลอดภัยนะพวกมึงสองคนน่ะ
ครับผม
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมาส่งถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ขอให้ไปดีๆ ไปให้สบายสบายนั่งกันแบบเนียนๆ
โอเค เอาจริงนะเจมส์คนมองทั้งสนามบินเลยคิดว่าที่เนี่ยแม่งมีขึ้นศาลพระภูมิหรืออะไรเงี้ย
ตอนแรกผมรู้สึกว่าผมยืนคนเดียวผมมั่นใจนะ
แต่พอมายืนคู่กันปุ๊บเอ๊ะ มันใช่หรือเปล่าวะ
แต่ตอนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนครับว่าเราเดินทางมาถึงที่ลอนดอนกันแล้ว
ครับ อยู่ที่ฮิสโตรแล้วครับ
นี่ผมเนี่ยเหน็บมาตั้งแต่กรุงเทพเลยนะมา
เด็บบ้าจ่างมากินเหรอฮะ
เฮ้ยบ้าบ้าเฮ้ยไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเหน็บ mission มา
อะไรฮะไม่ใช่อะไรครับ
นี่
โบ๊ะบะโบ๊ะบะนี่จังหวะรายการวาไรตี้เลยนะทุกที
ครับผมบอกเลยว่ามีทุกอย่างครับผมทำได้ทุกอย่าง
โอ้ย
คาริตา
กินขวดจะกินได้แล้วตอนนี้ทุบๆแล้วเคี้ยวๆ mission ของเราที่
โอ้โห mission ของเรา รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส
ถูกต้องแต่ว่าก่อนที่เราจะไป mission เนี่ยเดี๋ยวเรามีนัดทานข้าวที่ Chef's Table โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่
เออ
Chef's Table นะครับ หนาวสัตว์
For spending time with us this afternoon. Uh, this is the second year of Chang Sensory Trails. We're glad to start year two in London for the first time. Uh, this year, of course, you know, we have Chef uh, Bo and Dylan.
ดูกุ้งแม่น้ำอยู่บ้านเราไปกินที่ไหนอยุธยามาอยู่นี่กินกุ้งลอนดอนเว้ยแ
แม่งเป็น moment ที่ดีสุดในชีวิต moment หนึ่งเลย
แต่สิ่งที่น่าสงสารที่สุดคือเป๊กซิล
ไม่ได้มา
เป๊กซิลมึงไม่ว่างเองนะ sorry sorry แล้วตอนนี้ครับเราอยู่กับเชฟของเราสองคนครับเชฟโบครับแล้วก็เชฟดีแลนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
ครั้งนี้นะได้เป็นเหมือนแบบตัวแทนนะฮะหรือว่าเป็น
ครับ
ambassador ของช้าง
อืม
ในงานช้าง Sensory Trail ครั้งนี้รู้สึกไงบ้างครับ
ครับ
อ่ารู้สึกดีใจมีโอกาสสำหรับเที่ยวกับ Chang แล้วก็ไปด้วยกันเสนออาหารไทยเบียร์ไทย
ครับ
มีโอกาสสำหรับโชว์ทุกอย่างเราสิ่งที่ทำได้แล้วก็คู่กับ
ครับ
Chang เป็นดีใจครับ
วู้
วันที่สองของเราเมื่อคืนก็หลับ
หลับหรือตาย
เหมือนซ้อมตายลองดูว่าอ๋อตายแบบนี้
พอแยกกับคุณใช่ไหมนับหนึ่งสองสามตื่นมาอีกทีอ่ะเจ็ดโมงเช้าของที่อังกฤษเลยอ่ะเออแล้วพวกคุณหลับลึกๆเลยนะ อังเดรตากล้องอินเตอร์ของเราเคาะประตู
อ่า
knock knock ไม่ถาม sleep yes กูนอนอยู่ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยวิวทำอะไรล่ะ และอังเดรไม่ไม่เคยถามเลยเลยเว้ยตั้งแต่บินมาจากเมืองไทยอ่ะ
เออ
ไม่ว่าถามว่า sleep แล้วก็บอกว่ามึงไม่ต้องอายหรอกนะไอเข้าใจว่า you เหนื่อยบอกกูไม่ได้อายเหี้ย
กูเหนื่อย
เออกูเหนื่อย
อ่ะเรากลับมาอยู่ใจกลางลอนดอนครับ
ยากเลยนะ
ย่านโซโห
แต่ว่าพอมาอยู่อังกฤษเนี่ยอยู่ไม่กี่วันน่ะแต่ว่ามันก็รู้สึกคิดถึงอาหารไทย
คิดถึงลูกเมียไหม
ไม่เลย ไม่มีหัวเลย มี
โอ้ยคนเหี้ย
คนไม่ได้เฮี้ยกูนี่แหละเฮี้ย
ฉะนั้นเราอยู่ลอนดอนสองสามวันเว้ยมันจะต้องมีใครที่มาเที่ยวลอนดอนแล้วรู้สึกว่าอยากหาอาหารไทยอร่อยๆแดกวันนี้เราก็จะพาไปชิมร้านอาหารที่เขาบอกว่า
ครับ
recommend มากที่ลอนดอนนะครับผมเป็นร้านอาหารไทยที่ขึ้นชื่อ
ร้านอาหารไทยที่อร่อยที่สุดในลอนดอนเหรอ
แล้วก็ร้านอาหารเหล่านี้จะไปเปิดในงานช้าง Sensory Trail ด้วยร้านแรกชื่อร้านอะไรนะ
ร้านเจนทิลา
เจนทิลาเอาไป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 
ไปไหนไปไปที่ร้านเจนทิลา
ไปกระทืบมึงเนี่ยแหละตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้ว
ใช่ครับ
อาหารพร้อมแล้ว
อาหารพร้อมแล้วแล้วเจ้าของร้านก็อยู่ด้วย
ครับผม พี่ตะวันครับสวัสดีครับ
พี่ตะวันนี่เป็นพี่ชายของน้องเจนทิลา
ครับผม
พูดถึงเรื่องอาหารคุณโอ๊ตครับหิวมากแล้ววันนี้มาก็อยากดูของเด็ดประจำร้าน
ครับ
ที่เห็นนะครับก็มีแกงไตปลานะครับมีคะน้าหมูกรอบครับแล้วก็มีข้าวซอยไก่
ครับ โคตรอร่อยทีนี้สิ่งที่เรา
ครับผม
recommend โดน recommend มาเป็นข้าวซอยไก่
ทำไมถึงร้านนี้ข้าวซอยไก่ถึงดังพี่
ชาวต่างชาติเนี่ยชอบกินเคอรี่ครับเพราะว่าความ
กินกะหรี่อะพี่
เคอรี่ครับ
ผมก็ชอบกินนะครับไม่ใช่ต่างชาติผมก็ชอบกิน
คุณชอบกินหรือชอบตีครับ
แรกๆกินแล้วหลังเตะ
ครับ
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านที่สอง
ร้านนี้ครับอยู่ตรงย่านไหนฮะ
Border Street
อะไรนะ
Border Street
โอ้อยากจะดีดปากทั้งสามที
ชื่อร้านว่า
พัทรา
เราจะกินเนี่ยเราก็ต้องมีมารยาทในการที่เออต้องปูเรียบร้อยหน่อยเนี่ยนอกบ้านนอกบ้านแล้วเออต้องกินก็ต้องเนี่ยนะมันจะได้ไม่สกปรกการกินอาหาร
อุ้ย ครับ งั้นผมต้องทำตามคุณแต่ผมมีมารยาทกว่าเพราะคุณเอาไว้ที่ต่ำผมเอาไว้ที่สูง
ใช่ เมนูของเราในวันนี้คืออันนี้คือผัดไทยกุ้ง
อีเหี้ยกุ้งใหญ่มาก
คือกุ้งแบบตัวใหญ่สัตว์กูไม่รอมึงละ
แดกกุ้งเลยเหรอโอ้นึกว่าแดกมะนาวเฮียแดกมะนาวฮาเลยนะ
เอาเดี๋ยวเริ่มกินเลยดีกว่าครับผมมา
ครับผม เอ้ย
เจมเจมไม่น่าเชื่อเลยอ่ะลอนดอนมะนาวเปรี้ยวมากเลย
ทำไม ครับผมโอ้โหแดกได้ขนาดนั้น
อ่ะผมลอกกุ้งให้
โอ้เอาให้เนื้อกุ้งด้วย
นี่เบิร์ดปึ้งมึงจะแดกอันนี้โอ้ยบ้า
เล็กซิลครับคำนี้ของพี่ บอกเลยว่า
เป๊กซิลครับคำนี้ของผม
เฮ้ย
อร่อยอร่อยมาก
กุ้งแม่งอยากมีเรื่องเฮีย
ทำไมฮะ
กุ้งแม่งสด
ให้มีปัญหากับเจมอ่ะกุ้ง
เฮ้ยใจเย็นทางของพี่
เอาว่าก็ตีตี
อันนี้คืออะไรครับ
มัสมั่นแกะ
รสชาติเป็นไงครับ
ก็ก็ก็เออไอของมันต้องกินได้นึกจะเล่นอะไรก็เล่นนะเจ
เอาไอ้ที่เนื้อแม่งลุยเลยอะยุยเลยอะ
ยุ่ยเลยแบบเนื้อยุ่ยเลยเนื้อยุ่ยกว่า
เนื้อ
น้องๆแถวแนนซี่
เขา เที่ยวแนนซี่ ไอ้เหี้ยเที่ยวแนนซี่ อุ้ยขนลุกคุณพระหิวเบียร์
แสดงว่าอร่อยจริง และสุดท้ายครับไฮไลท์ของเราในวันนี้นั่นคือพร่าแซลมอน
แล้วโนบิตะไม่โกรธเหรอครับ
ทำไมฮะ
แซลมอน
อ๋อ จะเป็นหนึ่งในเมนูที่จะไปในงานช้าง Sensory Trail ของเรา เฮ้ยดี
นี่คือไข่ไข่คาเวียร์ป่ะครับ
ไข่พ่อครัวนะฮะเนี่ย
ไข่พ่อครัวเหรอไอ้เหี้ยพ่อครัวตะกี่คนวะไอ้สัส ไอ้สัส โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะอย่างเงี้ยเหรอ
ของเขาจะไม่น่าแดกก็เพราะคนอย่างมึงนี่แหละ
นี่คุณแป้งคุณแป้งคุณแป้งแป้งเชิญครับ
แป้วดีครับ
พี่รู้สึกไงบ้างที่อาหารระดับโลกเนี่ยมันมาอยู่ที่ลอนดอน
เลยค่ะ รู้สึกภูมิใจกับประเทศเราค่ะ
ครับ
ที่เรามีอาหารอร่อยๆ แล้วก็สามารถนำมาขายในต่างประเทศได้ค่ะ
อืม และตอนนี้ครับร้านที่สามของเรา
Yes sir
บุษบาอีทไทยรออะไรครับ
กินสิครับ
แดกสิครับอันนี้เป็นเป็ดน้ำเยอะเนี่ยมันราดมาเห็นไหม
อ๋อน้ำเยอะ
น้ำเยอะ ปลาหมึกคาราเมลี่
signature ของร้านอ่ะ
signature ของร้าน เฮ้ยอร่อยว่ะเจม
อันนี้มันเก่งมากว่ะ
เฮ้ยมันเหมือนของกินเล่นน่ะ Hi
Hi
How are you
Enjoying your food, you good?
Good.
Yeah, that's our Thai calamari dish.
It's very good. Yes, okay.
Our signature dish.
Which one is most flavor in here?
Yes, exactly. So that's our Thai, that's our signature dish.
We really love this one.
Good.
Okay, we'll see you tomorrow.
Cool. Thank you very much. I'll see you tomorrow.
Thank you very much.
ค่ะไหนจับนม
เออทำไมเรามาเจอกันไกลจังเลยฮะ
เรามาเจอกันไกล สวัสดีค่ะ นี่อะไรคะ
เฮ้ยรายการพี่โอ๊ตไง
รายการได้ครับ
เที่ยวอยู่ได้
และตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ๆเดอะมอลล์บางกะปินั่นคือ
เพราะว่านี่คือร้านที่ชื่อว่า
ตะวันนาแล้ว
ไอ้เหี้ยสายแปดสายแปดเอาไม่ใช่สายเจ็ด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนไหน ไม่ใช่
ครับ
ผมจะชิมจานแรกก๋วยเตี๋ยวเรือ
ซดน้ำก่อนได้ไหม
ผมรู้คุณถนัดยกซดอยู่แล้ว
คุณเคยเห็น
ผมก็ผมก็เห็น คุณจะให้ผมเล่าคุณเจม
ถ้าคุณเล่าผมเล่าหลายคนเลยนะ
<laughs> สงครามเจ็บสองฝ่ายเว้ย
กากโอ๊ตด้วย
กากหมูแม่ดีไม่เล่นกากเดนให้ด้วยครับผมจานต่อไปหมูย่างจิ้มแจ่ว
ฉ่ำมากเลยอ่ะ
หมูเหรอครับ
มะเขือเทศ
กูอยากแทงยึดซ้ำ และแล้วก็มาถึงร้านสุดท้ายแล้วเว้ย ไม่น่าเชื่อการมาลอนดอนครั้งนี้แดกอาหารไทยทั้งวัน
บอกเลยว่าเดินทางดีกินสบายแดกกระจาย
ครับ อ่ะไปห้องในครับร้านสุดท้ายแล้วไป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  เอาละครับร้านสุดท้ายฮะไม่รีรอผมเล็งไก่ทอดมานานมากแล้วก่อนที่มันจะเย็นกว่านี้
เขาบอกว่านี่ สุดยอดเลยเนี่ยไก่ทอดหาดใหญ่อะ
ไก่ชนกุ้ง
เน่ไก่ชนกุ๊ก หวานหวานเลยเหรอ
กรวบกรวบกรวบ
ของดีของร้านร้อยเอ็ด
สดชื่นสดใสเหมือนคนบ้า
ตอนนี้ครับเราอยู่ในงานช้าง Sensory Trail นะครับที่
ครับผม
ลอนดอน
เขาเรียกว่าตลาดอะไรนะ
ตลาดโอสมิธฟิลด์
อ๋อ yeah yeah วันนี้แหละเป็นวันที่ทุกอย่างจะ complete สำหรับ mission ของเรา ตอนนี้มีร้านอาหารไทยที่เราไปชิมมาเมื่อวานแล้วก็มีบางร้านที่เราไม่ได้ชิมเมื่อวานด้วย และที่สำคัญวันนี้นะครับผมเชฟเทเบิลโมอยู่ข้างหลังนี้เชฟโบกับเชฟดีเลนจะมาทำอาหารให้ทานใช่ครับผม
ถูก แล้วก็ mission ของเราในวันนี้ครับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส
รูปก่อน
รูปก่อน
รถกระซิบซ้าย กลิ่นมันพินฮินหน่อย
เออ
เสียง
เสียงนี่ โอ้เหรอ
แล้วนี่ครับแต่ปีที่สองแล้วรายการของเราแล้วก็เราสองคนได้รับเกียรตินะครับผมที่เชิญมาร่วมงานนี้คือมันไม่มีอาหารเดียวมีดนตรี
ถูกต้อง อ่า
มีศิลปะด้วย
ถูก
ฉะนั้นเข้าไปในงานครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศข้างในว่าข้างในมีอะไรบ้างกับช้าง Sensory Trail ครับไป
ตามมา
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ
ป้าเป็นแฟน
้
ป้าแฟนโอ๊ต
โอ้โหยินดีมากครับคุณป้าครับโอ้เราเชิญเลยครับเชิญเลยครับแต่ทุกคนหน้าสวยแล้วใช่ไหมครับท่าสวยนะครับ
ไหน นี่เขาจัดเรียงไว้เลยนะ ก็คือจะแบบเป็นผู้มีเกียรติสื่อมวลชน
เหมือนวันนั้น เหมือนวันนั้นที่เราได้กินกันที่งานนี่เหมือนนี่เลยแต่ว่าวันนี้เราเรายกมาจัดให้ที่นี่พิเศษจริงๆเพราะว่าโอ้โหนี่งานช้างมีทั้งทีและนี่เป็นปีที่สองแล้วปีต่อไปก็จะพิเศษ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 ขึ้นไปอีก
มากขึ้นกว่าเดิมมากขึ้นกว่าเดิม
อาจจะให้เชฟโบชิเลยขึ้นไปทำอาหารบนหลังคาแล้วก็เทลงมาให้ลูกค้าด้านล่างแดกกัน
แล้วอ้าปากล่างงี้เหรอไอ้เหี้ย
<laughs> เฮียนี่คือด่าเชฟ
ด่ามึงแหละ เอาละครับตอนนี้นะฮะผมต้องมาเป็นตัวแทนครับที่ให้คนที่อยู่ที่ลอนดอนนะครับมาร่วมภารกิจกับช้าง Sensory Trail นะครับห้าภารกิจของเรามาดูดีว่ากลุ่มแรกเนี่ยเขาจะได้ภารกิจอะไร Mission in the Bottle. Hi guys, hi guys, I have one mission for you. Pick one, pick one. Orange, right? ภารกิจแรกครับที่เขาเลือกนะฮะเป็นเรื่องของรูปนี่ครับคือภารกิจของเราครับเราจะให้เขาถ่ายครับว่าเครื่องปรุงเลยเนี่ยที่เป็นไทยแท้ๆเลยมีอะไรบ้าง What?
Fresh chili.
Fish sauce.
ถูกต้อง Yeah. Hello guys, What's your name?
Adam, David, Tom.
One pink pink is taste เอาละผมจะมีอาหารอันนึงให้เขาชิมนะครับแล้วก็ให้เขาทายว่าข้างในเนี้ยมันมี ingredient หรือว่าวัตถุดิบอะไร Talk to me.
Peanut.
Peanut.
I can taste peanut.
Hi Peanut เป็นคำตอบที่ is true. Hi guys สวัสดีค่ะ What's your name?
Frankie.
And Frankie.
Charlie.
Yellow Smell ให้ดมกลิ่นนะ Close your eye, please.
Onion?
Yeah. And you, next mission in the bottle.
Me. Uh.
Yes, purple. Purple is harsh. เราจะให้เครื่องปรุงหนึ่งอย่างและเขาจับว่ามันคืออะไร
Coriander?
Oh my God, it's true.
True.
Great. Yeah. ผมได้สัญญากับทีมงานแล้วว่าถ้าเขาทายถูกผมจะวิ่งรอบตลาดหนึ่งรอบจริงๆก็อยากอยู่ลอนดอนเหมือนกันนะผู้หญิงที่นี่เขา nice มากเลยอ่ะเฮ้ยเฮียเดี๋ยวเมียดูอยู่ขอโทษขอโทษ พร้อมนะไป
แม้ว่าเราจะมาลอนดอนไม่กี่วันแต่ว่ากิจกรรมที่เราทำทุกวันน่ะคือมันไม่ค่อยมีอะไรมากคือเราแดกแล้วก็แดกแล้วก็แดกแล้วก็แดก
แดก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 และที่สำคัญเราเราได้กินของที่ดีที่สุดของเมืองไทย
เออ
ลอนดอน
เยแด
และทำให้ฝรั่งรู้ว่าอาหารไทยมันคืออาหารระดับโลก
ถูกต้องและที่สำคัญคือเราผ่านภารกิจทั้งหมดที่เราทำแต่ว่าครั้งหน้า
yes มันยังไม่จบสิโอ๊ต
มันยังไม่จบไงว่าครั้งหน้าไอ้ขวดภารกิจอันนี้มันจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยต้องรอติดตามเพราะว่า
ส่งต่อภารกิจให้โอ๊ต
ครั้งนี้เราหมดเวลากับลอนดอนแล้วฉะนั้นเราขออนุญาตไปจิบๆกันต่อ
ได้เลย
ยาวๆและเดี๋ยวเจอกับเรานะครับเที่ยวอยู่ได้นะฮะครั้งหน้าจะไปเที่ยวที่ไหนรอดูวันนี้เฮ้ยจริงๆต้องขอบคุณเจมากเจอกันครับครั้งหน้าเราจะพาไปเที่ยวไหนครับรอติดตามเที่ยวอยู่ได้ฮะ
ไปแล้วครับมาจิบต่อ